นนะครับ รอวันรุ่งขึ้นครับ ขบวนแห่นาคของพระองค์ ก็จะต้องออกจากพระนครไป แต่พระองค์จะรู้หรือไม่ว่าค่ำคืนวันนี้ พระองค์จะได้บวชหรือไม่ครับ
พักผ่อนเลยพระองค์ท่านไอ้เรื่องเวนาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวบอกฉันดูเองพี่ค่ะ
ทางด้าน สุริฉัน
นอนนอนนอน
เขามาด้วยความแค้น
มีอะไรเรียกนะ
ต้องการทวงความแค้นให้กับผู้เป็นพ่อ ที่เมืองยโส ติดตามรับชมกันต่อครับ จากท้องเรื่ององค์นรสิงห์หน้าปาน
มาถึงวังบางเงา เข้า ตำหนัก เห็น องคลักษ์ข้าหลวง ทั้งปวง หลับ มาถึงห้อง ย่องเบาๆเข้าที่ลับ ย่องขยับแอบบัน ข้าง บัญชร เฝ้ากล้ากลัวกลัว ยืนตัวสั่น เห็น พระองค์ทรงชัน ที่ปานนั้น จะทน และเมื่อดาบตั้งมั่น จะฟันฟอน ขยับขยอน ปรารถนา คิดราง วี หน้าปาก
หวังจะเอาชีวิต ของพระองค์นรสิงห์หน้าปาน แต่แล้วเธอต้องหยุดยั้ง อาวุธที่ถือมาครับร่วงหลุดจากมือเลยครับ
นี่นะ คือสม หัวหน้าปาน
นี่ครับขนาดเห็นแค่ปานนะครับ ถ้าหากว่าเห็นไฟจะขนาดไหนเนี่ย
ใจ เป็นพานแต่ใบหน้า มีราศี สงสัยจะละเมอ ไม่ราคี ไม่น่าจะม น้ำพระทัย ใจโหดร้าย มือถือดาบกระชับชัน จะฟันฟาด บอกโอกาส ก็จะฟัน ดังมุ่งหมาย คืนนี้ คืนหนึ่ง ถึงที่ตาย จิตมุ่งหมายแน่นอนจะฟอนฟัน นรสิงห์หน้าปานมึงตายซะ
หวังจะเอาชีวิต ไหว ไม่ทันไหวแล้วครับ
ไอ้หนุ่ม เจ้าเป็นใครกัน ลักลอบเข้ามาในตำหนักของเรานรสิงห์หน้าปาน โดยที่ไม่กลัวความตาย มึงเป็นใครกันไอ้เงาหัวขาด
กูมีชื่อว่าสุริชัน ที่กูมาที่นี่ เพื่อต้องการเอาชีวิตมึงไอ้นรสิงห์หน้าปาน
ใจกล้าดี ทหาร เจมมา ไอ้เจม
เหตุการณ์ปกติแม่มดสักตัวก็ไม่มีเดินผ่านพะยะค่ะ เรียกหม่อมฉันแล้วไปไหนซะแล้วล่ะ โอ้โหรับรางวัล มีใครนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลบอยกับพระเอกสอนราม
เพราะสักตัวก็ไม่มีเดินผ่าน
พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผู้ชายคนนี้ พ่อมึงใช่ไหม
ไม่ใช่อะไม่ใช่พ่อหม่อมฉันพ่อหม่อมฉันไม่ได้รูปร่างอย่างนี้ซะหน่อยพ่อหม่อมฉันรูปร่างจะท้วมๆพุงป่องๆผมยาวๆหน้า
พอแล้วพอแล้วพอเข้าใจ ไอ้คนที่เขารู้จักกูก็ดีอยู่ แต่ไอ้คนที่เขาไม่รู้จักเขาจะว่ากูรูปร่างยังไงไอ้ควาย
ขอเดชะพระองค์ท่านมีคนบุกเข้ามาแล้วพี่ครับ
เขาเข้ามาตั้งนานแล้ว
ผมฉันไม่ทราบ
ฉันหลับอยู่
สมแล้วที่เขาว่ามึงเป็นควายรับไปซะ
ยิ้มอะไรก็ขี่ไปนู่นเลย
ไอ้สุริชัย เรานรสิงห์หน้าปานอยากจะรู้นะ ว่าเราเคยไปสร้างความแค้นอะไรไว้ให้กับเจ้า ทำไมเจ้าจะต้องลักลอบเข้ามาในตำหนัก เพื่อหวังที่จะเอาชีวิตเราได้ ถ้าหากว่าเจ้ามาเร็วกว่านี้ เรารับรองได้ว่าเจ้าจะต้องได้ตายสมใจเจ้าอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ เรานรสิงห์หน้าปานได้ลั่นวาจาไว้แล้ว ว่าเราจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และจะบวชเพื่อเป็นราชกุศล ต่อพระราชบิดาสุรสิงห์ ถ้าอยากได้ชีวิตเรานักแล้ว ก็ได้ เพื่อเป็นการเอาบุญ กูจะให้โอกาสมึงอีกครั้ง ไอ้สุริชัย ภายในวันนี้3 โมงเช้า เรานรสิงห์หน้าปานจะต้องเดินทางผ่านเขาช่องแคบ เพื่อไปบวช ถ้ามึงอยากได้ชีวิตกูนักแล้วก็ รีบกลับบ้านไปสิ ไปเกณฑ์พ่อแม่พี่น้อง มีเท่าไหร่ พามาให้ครบ และไปรอเรานรสิงห์หน้าปานที่เขาช่องแคบได้เลยไอ้สุริชัย
มึงจำคำพูดไว้ดีนะไอ้นรสิงห์หน้าปาน มึงเป็นคนให้โอกาสกู กูหวังว่าฤาษีอย่างมึง คงไม่เสียอาหาร มากินน้ำข้าวหรอกเว้ย
สุริชัย ปากดีเลย
ปากดีดูถูกจริง
พ่อไหมคะ มันว่าพ่อกินน้ำข้าว ก็แสดงว่าพ่ออยากเป็นหมาสิไหมคะ
ลูก
กูไม่ต้องทำอะไรพอดีคอยปิดให้มึงมีเวร
อะไรของมึงเนี่ย
เข้า3 โมงตรงเวลา
ฮะ 3 โมงเช้าเลยเหรอ
ตรงเวลาไม่ช้าใหญ่
เล่นลิเกไวแท้
เคลื่อนกระบวนแห่ด้วยทันใด
พี่ค่ะ
ในวันนี้
โอ้ย เชิญเสด็จพระยาค่ะ